โอ้สิ ไปใส่นอเข้าได้บ้านบ่
ใช้เฮือนเราไปผล
พวกแต้วอยู่ไส
ฮะ มีโต๊ะมีตั่งมีเครื่องเอ้
โอ
มีเครื่องดนตรีเพิ่น้ว่ามาแต่แดนไกล
บ่แม่น
มาแต่ใช้นี่พ่อ
บ่แม่นดนตรีอ่ะ
เป็นตบแต่งตบแต่งตบแต่งโต๊ะนาง
เป็นจีแรง เออ เออ
วัดชุดนี่เท่าไหร่พ่อ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นได้เพิ่นว่ากันแนวใด
โอ้พ่อเดี๋ยวคนมาจัดงานเดี๋ยวเพิ่น
มีแต่ แม่น
โอ
อยู่ในพุ่นเนาะ
้ โดยพุ่นอยู่ที่ อืม นอนนะบ่ทางนี้ อ่าเนาะนี่แดดได้ใจขนาดไว้พี่น้องเลย อ่า
เปิดเบิ่งแม่ลูกเด้อลูกนอนเบิ่งเด้อ
อ่ะเนาะ
นอนเบิ่งนะ
ของน้องเตวไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่มเติม คือยังบ่มีอีกอย่างเพิ่มเติมเนาะยังคือเก่า ใส่พอสร้างตัวน้องเตวอะไรนี่
นอนเบิ่งเด้อ
อ่า
นอนเด้อนอนแล้วรับเด้อ
อืมเพิ่นสั่งลูกเพิ่น นอนเบิ่งเด้อนอนรับเด้อเพิ่นว่า สั่งได้อยู่บ่เนาะ สั่งนั้นยังสั่งหูซ้ายทะลุหูขวาบ่จ๊ะ อ่ะเนาะ ทักทายกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอยู่ที่บ้านของน้องแต๋วคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะกะสิ ก่อนสิบ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ยก็มาเบิ่งทั้งเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นก่อน แต่ก็ทาง เอฟ ซี ก็เป็นห่วง น้องแต๋วแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสำคัญที่สุดก็ อยากให้ไป หาทางพ่อสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่นแล้วสาสบุญเพิ่นน่ะ คือบ่แว่งกันมาเฮ็ดเฮือนน้องแต๋วก่อนแน่โรงเรียนก็แม่นอยู่เพิ่นน่ะมันเป็นช่วงกลาง
จมยังนะ
จมเป็นห่วงเจ้านี่แหละ <laughs> นอนน่ะบ่
ยังอยู่เปิดการ์ตูนให้เพิ่น้เบิ่ง
โอ เปิดการ์ตูน
ได้
อืม กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อะยังกิน
โอ้ปลาเผา
บ่ปลาเผาพุ่นพุ่นเบิดแล้วบ่
กินหลายคน เอาไปกินมะม่วงไป
ว้าวบ่ของหมูได้กินเมื่อวานนี่เมื่อยเจ็บคออยู่
หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วกินหลายคน
ดีแล้วเอ้ยก็ยัง ว่าอยากกินตำมะม่วงอ่ะจักที่จักอยากคือบ่อยาก มะม่วงค่อยซื้อมา
บาวจิต
อืม โอ้จิตเป็นชื่อว่าฝาก จิตไร มีสองจิตไร
ในช่องจิต
อ๋อ
จิตจอย
จิตขี่รถจักรหรือรถใหญ่
รถใหญ่
เออเออเนาะเพราะว่ามีสองจิตต้องว่าว่าจิตขี่รถจักรหรือรถใหญ่ ป้าเอ้ยว่าต้นหมากไฟเจ้ามันสิบ่เป็นหมากได้ง่านี่มันสิโชว์ย้อนจะแกะอันหอยเครื่องไว้อันแหละ ป้าโท มีทั้งโกโก้
ของ
ขนมนมปลาเผาบัดนี่
ของของฉันน้ำฝน ของฉันน้ำฝน
เอาบ่เป็นของเจ้าบ่
บ่
ไผจะมาหอยไปนี่
ของเขากินแล้ว
คือว่าหอยวันนี้ของฉันน้ำฝน
เจ้าหมก
อืมจะไปหายเพิ่นแต่ยังบ่ได้ไป
ได้
โอ้ คิดว่าของเจ้ามันต้นหมากไฟชิโซย่อนอันนี้แล้วใช่เหรอ <laughs> ของเจ้าน่ะกินแล้ว
มาแอะ
อืม
แซ่บ
เสียไอ้จักไหนของหมูนี่กินเท่าไรเจ็บคอกูบาด
อืม
เนาะ
อันนี้บ่เจ็บลองมึง
เมื่อวานนี่ก็ว่าบ่เจ็บกินได้เมื่อก็ไอเมื่อวานนี่
อืม
ทั้งไอแต่ว่าเรากินน้ำปอกน้ำปั่นน้ำพร้อม
อืมแม่นแล้วน้ำปั่น
อืม มันแบบ แหมๆคอนะ อันสิบ่ได้มามาหาก่อนวะ อืม เป็นทางในเนาะมื้อนี้ทางพอสร้างกับบ่มาคือเก่า
ยังไปเบิ่งอยู่โรงเรียนกับมิดอยู่
เอ้าไม่เป็นหยัง
จักมื้อนี้คือบ่เห็นเขามา
อืม จะมีงานบ่
งานมีอยู่ค่ะ เจ็ดคำบ่เพิ่น
เจ็ดคำเว้ยยังเหลือไกลวันนี้หาชีคำเดียวคำหนึ่ง
มื้ออื่นมื้อมื้อ
อืม แต่ว่าที่โรงเรียนหันบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้นะ
งานดอง
ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดนี่ก็อยากให้เพิ่นได้มาแบ่งกันมาเฮ็ดพี่แน่นะมันสิได้มีหยังคืบหน้าแล้วก็ สำคัญที่สุดก็เจ้าหั้นแหน่แต่เอ้ย
เลย
เอฟ ซี ก็ถามเด้อมา เมื่อใดก็ว่าสร้างสิมาเมื่อใดก็ว่าสร้างสิมาเพิ่นว่าตัวแล้วเพิ่นว่า อันนี้เฮาก็ถ้าเฮ็ดเองได้ก็สิเฮ็ดไปเลยแหละ ก้อยปูนโป๊ะเลยบ่แต่ว
นั่นแหละคันเอื้อยมีสร้างส่วนตัวก็ให้เขาจะมาเฮ็ด
บ่ได้ได้คุยกับเพิ่นแต่ก็ถามเพิ่นก่อนแต่
อืม
นอกจากเพิ่นว่าเออบ่เฮ็ดแล้วจังว่ากัน
เลย
เพิ่นยังสิมาอยู่ก็ถามเพิ่นก่อนน้องเอ้ย
เลย
เพราะว่าคือว่าวันแหละ
เรากังวลแต่น้ำปูนหั้นแหล้วเราหันปลอดภัยอยู่เพราะเรามีมีดผ่าอยู่
กังวล น้ำปูน
เลย
มีเสียแล้วบ่
ก็บ่ละกังวลอยู่
อ๋อ
มันแปะทางแน่
ไปเช็คเบิ่งนะบ่ตั้งแต่เบิ่งกับเอื้อยมื้อนั้นน่ะ
เบิ่งอยู่
อืมใครอยู่ แต่ว่าเบิ่งรถ มื้อนี้เบิ่งมือฮื้อบ่เอิ้นบ่อื่นบ่ได้เบิ่งมือฮื้อเบิ่งรถหายไปแล้วบ่แฮงแน่เนาะ คือจะว่าว่าความปลอดภัยก็ มีอันอยู่มีผิดมันมีมีดมีผ้าก็เฮาก็ไปคือจะย่างไปถ่ายเบาเจ้าสิถือไปนำติ
บ่แล้ว
ห่าน ข้ามกลางคืนเขาขอโทษถ่ายเบากลางคืนจะออกมาถ่ายเบาอยู่นอกเรือนั่งถ่ายในเลย
บ่อันอยู่นอก
ห่านไปถือมาอยู่บ่มีดพระจ้ะ
ส่วนหลายเฮาส่วนหลายเฮาเข้าเรือนแล้วเฮาบ่ออกมา
อืม
เฮาก็บ่กินน้ำ
ป้าบัดคืนนะ
นะ
บ่ได้ถ่ายเบาเลย
บ่ได้กินน้ำ
ป้า บ่ได้กินน้ำบ่ดีได้เอ้ยนะว่าขอโทษคืนหนึ่งเอ้ยเข่าวันถ่ายเบานี่สองเทื่อสามสี่ ถ่ายเบานี่แต่ว่าเอ้ยกับห้องน้ำนะอยู่นอกคือกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็น้องน้ำฝนแต่ว่าเอ้ยมันมีกำแพงอ้อม
อืม
ห้องน้ำบ่ได้ติดทางในแต่ว่าความปลอดภัยมันก็ สิ มีอยู่เพราะว่ามันมีกำแพงอ้อมแล้วก็มีไฟรอบกำแพงเด้ ไฟแฟนไฟโซลาร์เซลล์คือของเจ้านี่แหละ
อืม
แบบมันก็สิต่างกันเนาะก็มีครอบครัวกับบ่มี
แม่น
อย่างเอื้อนเอื้อยมันก็บ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ
เฮาก็คันมีผู้ชายเฮาก็อุ่นอันนี้ไม่
ยุก
ผู้ชายก็ยังน้อยอยู่
กระเทยว่าจะลูกเจ้านะ
ว่าเพิ่นยังน้อย
เออนึกว่านึกว่าเป็นผู้ชายเป็นกระเทยบ่แล้วมีแต่กรีดดิสิเป็นเกย์ดีบ่จ๊ะ อืม เอาวันไรมีแต่กรีดกรีด เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ได้ว่าพนักงานบ่อยากให้น้องเพิ่นกรีดเดี๋ยวมันสิติดโตเพิ่นว่า
อืม
เวลาเฮาแบบขัดใจหน่อยนึงอะไรกรีดอันกรีดแต่ว่าก็บอกอยู่เนาะคอยบอกคอยสอนเอาแหละน้องเอ้ย
เพิ่นห้อง เลย
เฮา สิไป กับเด็กน้อยกับบ่ได้เนาะแต่ว่ากับลูกกับเต้าเนี่ยเฮาก็คอยบอกเอา
เลย
บ่มีไผอยากให้ลูกเฮาเป็นแนวบ่ดีหรอกเนาะ แต่ว่ามันห้ามบ่ได้ คือว่าแหละ วันนี้อยากอบอุ่นแน่วันนี้เนาะกึดคืนแน่
บ่มีลม
อืม อบอุ่นแล้วก็บ่มีลมแน่แล้วก็คนก็คือ เห็นมีรถมีลาแน่วันนี้
เลย
แต่เก่ามานี่เป็นจังปังอยู่
เอ้ยบ่มาพอตอนกินข้าว เต็มเต็มโต๊ะ
หลายบ่ ห่าน นี่แต่บ่มาพ่อตอนกินข้าว
มื้อนี้มื้อนี้สมบูรณ์
มื้อนี้สมบูรณ์มื้อนี้
เลย
มื้ออื่นน่ะ
เมื่อวานก็สมบูรณ์
เมื่อวานนี่ก็สมบูรณ์
เลย
มื้ออื่นจักสิเป็นจังไดเนาะ
มื้อนี้จักแล้ว
<laughs> เออกะมีแบบนี้แหละบางมื้อน้องเอ้ยคือว่าหั่นแหละก็มีมื้อสมบูรณ์มื้อบ่สมบูรณ์บางมื้อเพิ่นมีเวียกไปทางอื่นก็ไป
เลย
คืออย่างนั้นแหละ มีเวียกไปทางอื่นก็ไปก่อนแล้วก็จังมาหาเจ้าเป็นคนสุดท้ายกับเมื่อเด้ย
เลย
เนาะ เพราะว่ามาคุ้งอยู่บ้านน้องแต๋วแล้วก็ นี่ก็มาจากบ้านปานาม เคยไปบ่บ้านปานาม
อืมบ่เคยได้ยิน
อืม คนละเส้นทางเลย ไปเซโนปิ้งไก่ใหญ่แล้วก็ซัดไปทางเลขสิบผู้
ทางพุ่นบ่
ทางนาโพนาเก่ง
อืม
เอ้ยกำลังสิสร้างบ้านอีกหลังนึง
อืม
อยู่พุ่นกำลังสร้างเครื่องสร้างของตีแบบแล้วเมื่อแยมสามคำนี่ก็แม่นยกเสา ก็ กำลัง กำลังกับเด็กน้อยเป็นตายตนอยู่กับแม่เสียปะอยู่กับพ่อพ่อก็ไปเอาเมียใหม่
อืม
อยู่กับเอื้อยก็ บ่อยากสมบูรณ์แน่ มีพิษมีเทียงกันก็เป็นเรื่องปกติของคนเอื้อยน้องดิ้นน้ำปากเขาก็ยังกัด
แม่น
แม่นบ่ อืมก็เจ้าคือกันนั่นแหละ
เฮาคือกันแหละได้เฮือนแล้วก็ สบายใจแน่
อืม มียังบ่สบายใจเดี๋ยวนี้
มีอย่างหนึ่ง
เบ้าบ่ได้ก็บ่ต้องเว้าเด้อ
ได้เฮาบ่มีความปิดบังอยู่แล้ว
อืมเว้าได้ก็เว้าเอาเนาะเกี่ยวเจ้าก่อนสิเว้าก็คิดก่อนว่ามันสิ สมควรเว้าบ่หรือว่าบ่สมควรเว้าคือเอื้อยสิบ่บังคับ
ก็ตอนนี้ก็
มีแต่ปรึกษากันก่อน มีแต่เฮาเว้าเรื่องอื่นซะ เว้าเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นแหละ
ก็และสร้างก็ยังบ่เห็นมาอยู่
เฮ้อ อืม มัน ก็ เพิ่นว่าเจ้ามื้อนั้นว่าสิมาสองคนเนาะ
โดย
แล้วว่า เปลี่ยนแผนเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิไปไสก่อน
ตอนเช้าเพิ่นเฮาก็เลยถามว่ามื้อนี้มาเฮ็ดเฮือนบ่เพิ่นว่าบ่
อืม อืม เพิ่นว่าบ่ติ ก็เรื่องมีสร้างหันก็มีอยู่แต่ว่าเราได้ตกลงกับเพิ่นแล้วทำเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเออบ่มีเวลาแล้วสิบ่ไปเฮ็ดให้เด้อหาสร้างผู้ใหม่เฮาก็จังว่ากัน
โดย
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะถ้าได้ตกลงคุยกันแหละเท่าสร้างเพิ่นปฏิเสธว่า เออเจ้าอันบ่ทันหรือว่าเจ้าอัน รอบ่บ่ได้ก็เอาสร้างใหม่นะเฮาจังโอเคแต่ว่านี่เพิ่นยังว่าสิมาให้เฮาอยู่หันนะ
รถยังมาแฮะ
โดย
อืมหึ
รถยังมา
ไผ
บ่ได้ว่า
อ๋อสบายดีอันแนวเจ็บท้องไหมน้องแตวอีกเด้
แม่สื่นตานอน
นี่แหละ แนวซื่นตานอนบ่
แม่น
เออ
เห็นนั่งอยากนอนอยู่
ตาเยิบๆดิ
แม่น
อืมเพิ่นสั่งลูกเพิ่นได้นอนเด้อ
นอนแล้วบ่
อย่าลุกเด้อเพิ่นนะ
แน่คือ
บ่แล้ว
อืม
คุณอ๋อคุณอ๋อยังมาน่ะ
บอก
ก็คือมีโต๊ะมีตั้งมีเตียงบ่
เอาเพิ่น
ว่ามีงาน
มีงานบ่ มีงานบ่
โอ้สิ ไปใส่น้อเข้าได้บ้านบ่
ไปลงใช้ดิ
ไปลงใช้พอ อ่ะ
ใช้เฮือนเราไปผล
พวกแต้วอยู่ไส
ก่อนเพิ่นสิแต่งงานน่ะ
อ๋อคือวงใหญ่แท้บ่
ฮะ
คือวงใหญ่แท้
มีโต๊ะมีตั่งมีเครื่องเอ้
โอ
มีเครื่องดนตรีเพิ่น้ว่ามาแต่แดนไกล
บ่แม่น
มาแต่ใช้นี่พ่อ
บ่แม่นดนตรีอ่ะ
เป็นตกแต่งตกแต่งตกแต่งโต๊ะนาง
เต้นเจแลก เออ เออ
วัดชุดนี่เท่าไหร่พ่อ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นได้เพิ่นว่ากันแนวใด
โอ้พ่อเดี๋ยวคนมาจัดงานเดี๋ยวเพิ่น
มีแต่ แม่น
โอ
อยู่ในพุ่นเนาะ
้ โดยบางทีเขาอยากแต่งงานนะเขาอยากติดต่อเมื่อนะ
อ่าโอเคโอเค นี่ละเบอร์ก็ได้
<laughs> เบอร์ให้ใช้เบอร์
นี่ละ
เบอร์นี่บ่
เออ
โอ้ ศูนย์สามศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
อ่า
เก้าสี่สามหกเบอร์ตามนี่เลยใครสนใจอยากให้ตกแต่ง
อ่า เออ
งานเนาะ
อยู่อยู่ในพุ่นเนาะ
โดยอยู่ใน
เลย
อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
เข้าไปนิดนึงพอยโดยโดย ป้าทำมาเฮาได้แต่งงานเนี่ยเฮาสิติดต่อหาเด้อ โดยเดี๋ยวไปถามเจ้าบ่าวก่อน
โอ้ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นอะไรไม่ใช่ถามมันยังไม่ได้ถามเพิ่นมาตื่นเต้นอะไร
ว้า
ฮะ
เขาคือเห็นอันนี้อยากเป็นเจ้าสาวเด้
อืม
อยากเป็นเจ้าสาว
ด้วย
โอ้ก็ขี่ไปตนน้องข่อยเด้
อยากให้
เอ้ย
ไปตนเลยอยากเป็นเจ้าสาว
เนาะ
ก็แบบบ่อยากเป็นเจ้าสาวเปลืองเงิน
เพิ่นเงินบ่
เออ
อยากใส่ชุดเจ้า
อยากใส่ชุดเจ้าสาวเดี๋ยวใช้ยืม <laughs> ให้มาใส่ลองนะกับเมื่อคืนนะยังมีอยู่ชุดเจ้าสาวเอ้ยนะ
มีบ่
ยังมี
เจ้าสาวเจ้าบ่าวยังมีอยู่
อืม
อืมแต่สิ
อืม
มีสัญญาณว่าจะเปิดให้น้องแตวเบิ่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ว่า
งามงาม
เออ
เอ้า น้องแตเคยเห็นป่ะ
เห็น มี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
แม่นบ่อืม
ว่า
บ่ได้เห็นเอื้อเอื้อยกับไอ้หายบ่
ให้ตาจนโป ตอนแต่งงาน
หายแม่นหายจนตาโป
หายดีใจปะ
หายดีใจ
ให้ให้ด้วยความดีใจ
เออ
หายความดีใจน้องเอ้ย
อืม
หยอกทั้งพอเล่าลิ้นเมื่อกี้นี่เพิ่นสิไปจัดงานแต่งอยู่ในบ้านน้องแตว
อืม นั่นว่ะ
เราบอกว่าถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนี่เด้อเราก็
เห็นมาเล่างานเมื่อวานนี้
อื
เพิ่นว่า
ม
ไปกินไปกินแล้วก็ไปฟอดน้ำเด้อกลางคืน
ไปกินไปพอดน้ำพร้อม
มัน
เลย
กินกินบ่พอดรูปเลยเนาะ
แม่น
กินของเพิ่นน่ะล่ะชื่อต้องใส่เอวให้เพิ่นเบิ่งแน่ว่าเอวดีหรือเอวบ่ดี
หาแล้วเพิ่นว่า
เมาเมายังไงก็บ่พอดเนาะ
<laughs>
ฮะบ่อยากกินก็ได้
นะ
ได้อยู่
บ่ตามหลักๆนี่น้องแตวน่ะกินอยู่บ่เบียร์
บ่
บ่กิน อ๋อ
นั่นแหละเป็นเรื่องเสียของเฮา
กินกินแล้ว
ไปงานดองนี่เสียเสียอย่างเดียวบ่กินเหล้ากินเบียร์
บ่กินก็
แอลนี่ได้อยู่
อืมเอ้าบ่กินเหล้ากินเบียร์ก็เสียบ่
ว่าเฮาว่าแต่คนเออ
บ่ได้เสียแล้วบ่
มี
บ่ได้เสียได้ดีแล้วนั่นน่ะ
บ่คุ้มแล้ว
บ่
เออ
บ่คุ้มเรา
เออคนเอิ้นว่าบ่คุ้ม
เ
อืม
เฮาไปแล้วเสียเงินแล้ว
ออ
ไปบ่คุ้มนะ
ต้องกินเหล้าเออ
อืม เอื้อยนี่
บ่ได้กินแต่ใดบ่หรือว่าบ่หากันมากิน
เราต้องบ่กิน
อืมต้องบ่มัก ก็แบบเดียวกับเขาบ่เตียงบ่ดี
แม่น
เรื่องชื่อให้หมู่กินนี่ชื่อ
เออแต่เก่าแต่แต่กี้แต่ก่อนมาเตียงแล้วก็ว่าเรากิน กินแล้วเรา
แม่น เป็นกระเพาะ
น้ำท้องเราเนี่ยแล้วมันกินเนี่ยมัน
กระเพาะแสบกระเพาะ
แม่น
เลยบ่กิน
อยากบ่ได้กินเลยเอ้า
อืม
ลงมือมึงดู
ฮะกินกินอยู่บ่จากม่วงนี่
นี่แหละแนวแซ่บ อันนี้บ่ได้แล้วตอนนี้
เออ
บ่ปฏิเสธ
เออบ่ไปเถอะครับ
เออ ผู้บ่ได้เสร็จอันนี้ เนาะ
แนวแซ่บนี่
คิดว่าเพิ่นเอาโต๊ะเอาตังมาสิลงกันน่ะขึ้นบ้านใหม่น้องแต๋วซะแล้วยังเฮือนยังบ่ได้สิมาเลยลง
เนาะ เตรียมไว้ซะติ
เอิ้นใส่บัดลงมาอีดี
เราบ่จัก
ตกใจเบิด
ที่เราลงมาน่ะ
เพื่อนไผก็เพื่อนไผก็เป็นถามกินนี่ คือว่าเพื่อน พอโฮมบ่ ประมาณนี้แหละ
ในโฮมบ่เป็นในโฮม
เฮาบ่อยากชื่อเพิ่น
อืม แต่เพิ่นมาเล่าผู้แคนอยู่ ว่าทำไมจัดงานบัดนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ซองบ่
บ่นำบ้านเราบ่ได้ใส่ซอง
เพิ่นเล่าเอา
แต่บ้านอื่นหันใส่
จะไปอื่นเนี่ยใช้
อื
อ่า
ม อืมอืมอืม บ้านอื่นหันใส่แต่แบบว่าญาติพี่น้องคนในบ้านนี่เราเอาหักแพงถ้าเราเอานี่เพิ่นฮ้องว่าคนสนิทเลย
อืม
ถ้าใส่ซองน่ะเพิ่นเอิ้นว่าแขก
ขนาดขนาดใช้ซองแล้วเพิ่นยังไปเล่าอีก
แม่น เพราะว่าซองนี่ว่าง่ายคือคนห่างเหินเนี่ยคนแบบ
ไกลบ้าน
ไกลบ้าน เนาะหรือว่าแขกซะในนามแขกหรือในนามแบบ ไอ คนรับเชิญ ว่าภาษาไทยเป็นไงว่าแขกรับเชิญเนาะ อืมตามภาษา
ตั้งแต่ไม่เราดีบ่ มึงมาได้บ่ เอาบ่หมัง
มาพี่ลูก
เอามาบ่ หืม
อืม อ่ะไอ้นาย
เบิ่งไปเบิ่งระเบียบกัน
แบบรถดี รถบดีบ่เอาได้มันขั้นชอบ
นั่นนะ ทิ่มโลด
<laughs> ถิ่มเลย
โอ้ยเอาบ่หมังนี่
มักม่วง ย่างนี่นะมากอกน้ำบ่
มามาเออมาอันนี้มากองน้ำ
อืม
มาหมามลงมา เอาไว้เอาบ่ เอาไว้
แม่เพิ่นสั่งมานอนนอนเพิ่นน่ะนอนเด้ออย่าตื่นเด้อเพิ่นว่า
อืม อืมนอนคักก็ดีจริง
สั่งได้ดีดุเพิ่น
อืม
สั่งลูกนอน อ่ะเนาะเพิ่มเติมกับน้องแต่ว่าสร้างมานี่ก็บ่ได้มาเฮ็ดโรงเรียนนะจักเพิ่นค่าหยัง
อืม เป็นคาเวียร์แล้วช่วงนี้เรียกเนาะ
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเมื่อวานนี่ก็ เพิ่นค่าเวียกในบ้านเพราะว่ามีแต่งานพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้งานนี่
มีแต่งานบุญ
งานแต่งงานบุญ
งานดอง งานขึ้นบ้านใหม่
มันแบบ แม่นช่วง
อืม
ช่วงหน้างาน
แม่น
ถ้าเดือนหน้าก็บ่ค่อยมีดอกงานดองกันเนาะ
เจ้าได้คิดอยากแต่งงานใหม่อยู่บ่
บ่คิดแล้ว บ่
<laughs>
ต่อไปบ่คิดได้ข่อยบ่มีเงิน
โอ้ยเปลืองเนาะ
โอ้ย แต่งงานนี่บ่แม่นสิว่า
<laughs>
เบิดสิบสพันได้
อืม ว้าตักหลายแท้
ไปอยู่
แน่เอา
เอาบ่นี่เนาะเอาบ่ หมากเอาบ่
กระปุกแป้งนัวบ่เห็น
ผู้เอามากอกน้ำอืม
กระปุกแป้งนัวลอยแล้ว
อืมมาข้าไปปะจ๊ะ
นำเฮาเห็น
แต่กระปุกบ่
อืม
บ่เห็นแต่กระปุกบ่
ไปเบิดกระปุก
แต่ไปกระปุก
เทใส่จนเต็ม
แล้วเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าแถม
อันนี้นะ
แยม
มองมอง
อืม
มองมอง เอาบ่ นี่นี่นี่
เอาให้ลุงน่ะ
กินบ้างกินบ้างกินบ้าง
คนบ่ได้กินดอกศพนี่นะ
สมบ่
อืม
น้องบุตางกับน้องพิงเนาะน้องพิงมังนาว
หมักนาว
เป็น
หมักส้ม
นั่นนี่บีบแบบนั้นเลยเป็นเครื่องเป็นเครื่อง
คอยกินได้มากอกน้ำกินนี่
กินได้บ่
กินได้
กรอบบ่นี่
แม่
กอกน้ำ
อืม
จะว่ายังไงคะ
กล่องน้ำ
โอ้โห
คิดว่าม่วง
เนี่ยมังมองตัวนี้
เกิดได้ป่ะเกิดได้ป่ะ เอ้ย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 มามาป่ายอมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อย่าหายเด้อ เออบ่เทิงบ่เทิงให้จ้ำแน่ให้จ้ำแน่
เอาถึงเออจำมาตัวได้บัดนี้
อืม
เอารถดีนะ
นี่นี่น้อยนึงนี่เอา จำให้จำให้
อืม
โอเค
อืม โอเค
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ยิ้มเว้ย
กิน
อืม
อืม
กินมันนี่กินแล้วมึง
กินเบิ้งกินเบิ้ง
กินเบิ้ง
กิน กินเลย กินนะ
วันนี้ก็คือเก่าบ่มีหยังเพิ่มเติมก็คือ
อืม
ช่างบ่มา
ทางหมูมา
เออ เพิ่มเติมคือช่างบ่มาพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะก็เข้ามาหาทางน้องเพิ่นก่อนก่อนสิบ่ได้เข้ามาจักสองมื้อ
สรุปแล้วเจ้า เจ้ามือไหนเพิ่นจะมาเนาะ
แม่นยังบ่พันธง อืมหน้ากากโม่นะให้เพิ่น มันจังมันมีรสนะ
ลอกกันตัวนั่นน่ะเนาะ
เอาตัวขาวๆแล้วบ่เอาตัวแดงเป็นพินไอ
มันเป็น
น่าเนาะ ป้าอันใดหุ่นดังเพิ่นหันเพิ่นจะแสบแท้แตว
มันเป็นมุก
ต้องเอากระดาษชูเปียกให้
นะ อืมใช่
อืม
เอาป่ะ เอาป่ะ อืมอันนี้ มา พ่อแม่เจ้าป่ะ
ของลุง
มา
ของลุงเนาะ
ทุจ้าไหน
อ่ะสบายดีดู
ทุจ้ากันลูก
สบายดีทำเจ้าสบายดีเนาะกล้อง
สบายดีป่ะ
จ้า
ป้าเนี่ยป้าจะซื้อรถให้
สบายดี สบายดีเอาป่ะ
ทุจ้าทุจ้า ทุจ้า
อยากได้ป่ะรถน้อยได้ป่ะ
ทูจ้าก่อน
รถ
ทุจ้ากันลูก
ทำเจ้าทูจ้าแล้วก็เจ้าบ่ให้นี่ป้าจะซื้อรถน้อยมาให้ทู
อ่ะทุก่อน ทุก่อน
เอาป่ะ
จ้า
ทุก่อน ทุก่อน ทุจ้ากันทุก่อน
อืมนี่ได้สิบ่ได้
อืม
<laughs>
เอาป่ะนี่เอานี่เอาตัวนี้เอา
นี่วะ
เอาตัวนี้มันนอนมันนั่นน่ะมันบ่หวานเอาเอานี่มันเอา
เดี๋ยวน้ำลุงผิวจังบาน
เอาไว้
เอาลูก ปั๊บ
ขอบใจ
ขอบใจกันอยากจำมีอีกบาทนี่มาจำไหม ได้หนึ่งเนาะ
เพิ่นยังว่าบ่ได้มีแต่อีว่าหยังก็มีแต่อีก่อน
อืมได้หนึ่ง เอากินมาเนี่ย
กิน
แล้วมึงแล้วมึงดมมือ
ดมก่อน
ว่าว่าคนงามติ
เออนั่นแหละกิน ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
อืม
เงี้ยเยอะเอ้ย
เห็นหน้าเยอะ กินได้บ่ข้าวเพิ่นนะมื้อนี้นะ
กินแล้ว
อืม อ่ะ
เอามาจากกินป่ะ
บ่บ่กินค่อยกินในรถได้กิน
อืม
อืม จักจังไดกินอันเค็ดเขียวอยู่ อ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนให้ทางน้องแตวก็บ่ต้องมีเพิ่นกินสมกินซอยก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่กล้าเฮ็ดคำใหญ่
อืม
ขนาดบ่กล้าได้เนาะบาดเดียวเดี๋ยวบดยิ้มเลย
บอกว่าไม่เลย
<laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะอ่ะสบายดีเด้
มันกล้าอยู่ฮะ เออ เออ
อสบายดีสีไส้
สบายดีเนาะ
สบายด
สบายดี
ี
เอ
โอ้เออเดี๋ยวป้าซื้อรถให้แบบนี้
อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนี่ย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มกันยิ้มกัน
เยี่ยมกัน
โอ้ยหวานคักกะดี
อืมหนาจนเหยาะติ
อืม
ไปโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ เพิ่มเติมก็คือสบุนว่าแหละมีแต่ว่าทางน้องแต๋วเพิ่นเป็นห่วงปูน สร้างบ่มากก็เป็นห่วงปูนนี่ได้เอ้ยเอ้ยเพิ่นนะปูนมันอยู่หน้าปากทางเนาะ ก็คือสบุนแจ้งไปนะถ้ามีเงินก็ซื้อสายไฟมาต่อไฟให้น้องเพิ่นดอกเดิงหันก็โอเคอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่แพงปานใดหรอกเนาะ รถไฟสายไฟจากต้นไม้นี่ก็ไปประมาณสิบห้าเมตร
เอามัน <coughs> เอาตัวโซลาร์เซลล์นะมาใส่ หน้าบ้านนี่อยู่ดีนะดิ
อืม ใส่ทั้งหน้าบัดทั้งดังมืดบัดนี่เนาะ
อันทั้งหลังอันชื่อหลอดไฟต่อใส่ไงเนาะเอามัน
อืม โดย
ตายมันเดิน
ก็มีแต่ว่าพังเบิ่งก่อนให้พี่น้องไว้ถ้าว่าสร้างบ่มากก็สิได้หาทางแก้หาฟืนหาไฟมาใต้อยู่ทางหน้าบ้านในจักดอกให้ทางน้องเพิ่น เนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุสุสุคนที่เข้ามารับชมคลิป
มันคุ้มบ่
ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาไปแล้วสบายดี